วันนี้ลองสั่งของเล่นๆมาดูนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดของก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บว่าข้างในมันเป็นอะไร จาก รายการ แปดจุดแปด โอ๊ย กันไกลไม่ได้
จากโปรโมชั่น แปดจุดแปด ของ Shopee นะคะ สั่งอะไรมา สั่งอะไรมา มาดูข้างในกันดีกว่า อุ้ย อะไรอะ
มันคือ มันคือ เครื่องซักผ้ามินินั่นเอง อ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันว่าไอ้เครื่องซักผ้าเนี่ยมันมีอะไรมาให้บ้าง ตัวนี้นะคะก็จะเป็นสายท่อน้ำเข้า สายท่อน้ำออก เขามีตัวเกี่ยว มีตัวเกี่ยวให้ด้วย น่าจะเป็นเวลาตอนซัก ห้ามเอาออก กึ่งอัตโนมัติจริงๆแหละ ส่วนอันนี้ น่าจะเป็นตัวปั่นนะคะ นี่ เขาจะมีตัวล็อกให้เรา ให้มันแน่นขึ้น ก็ต้องใส่ฝั่งไปล็อกเข้าไป แล้วก็ ฟึบ ตัวนี้ได้กี่ตัววะ กางเกงในห้าตัว พอปะเนี่ย แต่เดี๋ยวเราลองมา ซักเครื่องกันก่อน อันนี้นะคะ ดูแล้วไม่น่าจะมีอะไรมากมาย เพราะเขามีแค่ปลั๊กมาให้ เป็นปลั๊กสองหัว ไม่น่าใช้ยาก แล้วก็อันนี้เป็นเวลา ไหน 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 ทำไมต้องไม่เห็น อืม เป็นเวลา ตั้งเวลาซักเวลาปั่นเอาค่ะ อ่ะ ถ้าน้ำสี่ขันนะ เราจะซักเสื้อได้กี่ตัว เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้คือใส่น้ำลงไปแล้วนะ มีกางเกงหนึ่งตัว เสื้อหนึ่งตัว
ตัว กางเกงหนึ่งตัว กางเกงสองตัว เอาลองสามชุดก่อนแล้วกัน อันนี้คือเสื้อผ้าสามชุด เดี๋ยวใส่ น้ำยาซักผ้า อืม ลองหมุนไปเลยนะ คิดว่ามันก็น่าจะได้นะ สิบห้านาทียี่สิบนาที ดูจากความเร็วในการปั่น จริงๆ ถ้าใส่อีกก็น่าจะได้สักถ้าเต็มที่อ่ะ ให้เลยสี่ชุด ห้าชุด อ่ะ ไม่หมุนแล้ว เราต้องให้เขาหมุนตามระบบเขาเหรอ อ่ะอ่ะก็รอไป อันนี้เราตั้งที่เท่าไหร่อ่ะ สิบสองนาที เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ
ตอนนี้ก็ผ่านไปสิบนาทีแล้ว เดี๋ยวลองดูสีน้ำ ลองดูสีน้ำที่ปล่อยทิ้งว่าจะดำไหม ดำไหมอ่ะ ก็ ก็ดำนะ หรือว่าเราจะเปลี่ยนไปซื้อกะละมังสแตนเลสดีๆ แล้วก็ใช้ตีนตีเอาเอาดีวะ แฟนสอนมา อดีตแฟนสอนเก่าสอนมา อ่ะ ล้างล้างบ้านไปเลย อืม มีคนอยู่ในบ้าน ก็สรุปวันนี้การรีวิวน้องเป็ดน้อยของเรา จากที่สั่งมาในราคา ห้าร้อยเจ็ดสิบ บาท รวมค่าส่งแล้วนะคะ รวมค่าส่งแล้ว รวมค่าส่งแล้ว ห้าร้อยเจ็ดสิบ บาท ก็คิดว่าเรายังไม่ได้รีวิวการปั่นเนาะ ไม่กล้าเอากางเกงในรีวิวปั่นให้ ตอนนี้กางเกงในแบบว่าสิบปีได้ ก็น้องก็ได้ระดับหนึ่ง ถ้าสามชุด สามชุด สี่ชุด ก็ซักได้ระดับหนึ่ง กึ่งอัตโนมัติก็คือเราต้องหาเนี่ยน้ำจุดใส่เข้าเอง แล้วก็บิดตากเองอะค่ะ มันก็โอเคนะสำหรับเด็กหออย่างเรา เราเข้าใจนะ แล้วก็โอเคสำหรับเราด้วยเพราะว่าเราไม่ได้ใช้เสื้อผ้าอะไรเยอะขนาดนั้นอะแค่นี้แหละ รีวิวน้องเป็ดน้อย บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบาย <laughs>